กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ninja Rebirth กันอีกแล้วนะครับผมและ ตอนนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวอีกแล้ว ซึ่งเรารีวิวตัวไปแบบว่าโอ้ my god รีวิวไปโคตรมหาศาลเลยนะครับ เพราะเกมนี้ก็ รีวิวตัวไปนี่แหละครับเพราะส่วนใหญ่คนเขาก็จะเน้นที่ตัวละครกันเป็นหลักเนาะตัวที่แบบว่าเท่ๆหรือเก่งๆอะไรอย่างนี้นะครับ และก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนาะช่วยกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ผมมีกลุ่มนะครับ Discord นะครับใต้ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถกดเข้ามาในกลุ่ม Discord ของผมได้นะครับ เพื่อมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ และ ถ้ามีอะไรสอบถามเนี่ยคือสามารถพูดคุยตัวต่อตัวในกลุ่ม Discord กับผมได้เลยนะครับ และสามารถ ชวนกันนะครับ เล่นเกมหาเพื่อนเล่นเกมหรืออะไรได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็หาเพื่อนนะครับ เล่นเกมในคอมอยู่นะครับ เกมในคอมนะ เกมอะไรก็ได้นะครับ ออนไลน์ครับที่เล่นด้วยกันได้ในคอมนะครับ แล้วก็จะอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะผมก็กำลังหาเพื่อนเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ โอเคนะครับ และวันนี้ครับตัวที่เราจะมารีวิวกันเนี่ยก็ ไม่ห่างไกลจากตัวที่ผมปั้นเลย ก็คือเจ้าตัวนี้ ตัวชื่อว่าอะไรมิซึคาเงะรุ่น2นะครับ อันนี้ชื่อมันหรือตำแหน่งมันวะเนี่ย ตำแหน่งมันหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ คนอาจจะแปลกใจนะ เพราะส่วนใหญ่คนเนี่ย ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะเล่นตัวนี้กันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือไม่น่าจะเล่นตัวนี้กันแล้วเนาะ เพราะเป็นตัวที่เก่ามากๆเนาะ แต่ผมที่ปั้นมาสุดขนาดนี้แล้วก็ต้องเล่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเวล82ตันนะครับ ที่ผมจะอัพได้ แล้วก็สัตว์หางครบ9หางเนาะ ส่วน skill ก็เรียกได้ว่าตันนะครับ ตันเหมือนเดิม ตันทุกอย่างนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้ามิซึคาเงะรุ่นที่2กันเลยดีกว่านะครับ skill แรกคือ หุ่นโคลนเชิดนั่นเองนะครับ ก็ เป็นการสร้างนะครับหุ่นออกมาเนาะ เป็นหุ่นที่แบบว่าไประเบิดใส่ศัตรูได้นั่นเองนะ สร้างความเสียหายนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ skill damage สร้างความเสียหายปกตินะครับ skill ที่2คือคาถาอัญเชิญนั่นเองนะคาถาอัญเชิญนี้ก็อัญเชิญหอยกาบยักษ์นะครับ ก่อให้เกิดความเสียหายจากกาแก่ศัตรูนะครับ ทุกคนนะครับ และลดพลังโจมตีกายภาพด้วยเนาะก็คือสร้างความเสียหาย ใส่ศัตรูนะครับ และก็ลดความเสียหายทางกายภาพ ลดความเสียหายกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เป็นเวลา ก็คืออะไรเนี่ย ลดพลังโจมตีกายภาพเหรอ อ๋อ ตกลงคือข้างบนมันเขียนว่าลดพลังโจมตีส่วนข้างล่างมันเขียนว่าลดความเสียหายกายภาพคือลดอะไรกันแน่ แต่ก็น่าจะลดนะน่าจะลดฝ่ายตรงข้ามนะครับลดฝ่ายตรงข้ามเนาะดูแลเพราะว่ามันเป็น skill โจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องลดฝ่ายตรงข้ามนะครับ น่าจะลดแบบว่า ลดพลังโจมตีหรือมั้งส่วนความเสียหายกายภาพนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะส่วน skill ที่3นี่ก็ ฟองน้ำนะครับดินระเบิดนะครับก็ สร้างฟองน้ำนะครับลอยขึ้นมาจากพื้นดินนะครับสร้างความเสียหายรุนแรงใส่ศัตรูนะครับก่อให้เกิดความเสียหายนะครับจากกะต่อศัตรูนะครับ ก็คือเป็น skill ที่สร้างความเสียหายนะครับแล้วก็ลบ buff ศัตรูนะครับ5วินั่นเองเนาะ ก็คือสร้างความเสียหายศัตรูแล้วก็ลบ buff ศัตรูนะครับคือลบ buff ของศัตรูตัวนั้นใช่ไหมที่มันส่งผลกับเราใช่ไหมเนี่ย คือ skill มันเขียนงงๆไงไม่รู้นะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ส่วน skill ที่4คือหมอกลวงตานะครับก็คือ หอยกาบยักษ์ครับสร้างภาพลวงตานะครับด้วยหมอกนะครับทำให้ศัตรูโจมตีพลาดเป้านะครับก็คือ เป็น skill ที่ยังไงอะเอาไว้หลบหลีกนั่นเองนะครับ ผมบอกว่า skill ที่4นี่แหละครับคือ skill ที่ ดีมากๆเมื่อก่อนนี้เนาะที่คนเล่นกันเยอะนะที่ผมตัดสินใจเล่นตัวนี้ก็เพราะว่า skill ที่4นี่แหละ คือมันเป็นการ skill ที่เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับให้สมาชิกทุกคนในทีมนะครับก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ก็คือมีโอกาสที่จะ ฝั่งตรงข้ามจะตีเราว่าวนะครับ บ่อยมากๆเลยเนาะเพราะว่ามี skill หลบหลีกของเจ้านี่อยู่นะครับ นี่คือว่าเป็น skill ดีมากๆนะครับสำหรับเมื่อก่อนนี้เนาะแต่ตอนนี้ก็น่าจะธรรมดาไปแล้วนะ ก็ของผมอัพตันแล้วครับก็ได้แค่ 25% นะครับถ้าศัตรูตีมา4ทีก็โอกาสพลาดก็ครั้งเดียวนะครับ 25% เนาะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในสนามรบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ skill ผมว่ามันงงๆอยู่นิดหน่อยเนาะ ผมก็เริ่มไม่ค่อยเข้าใจกับมันเหมือนกัน skill งงงวยมากเขียนมางงๆเดี๋ยวเราไปดูในสนามรบกันครับ ตีธรรมดาครับ ตีธรรมดาครับ skill 2ครับปล่อยหอยครับแล้วนี่ครับ ศัตรูนะอ๋อแล้วก็ยิงอันนี้นะครับเป็นการยิงสายฟ้านะครับแล้วสังเกตบนหัวผมนะครับเวลาศัตรูตีมานะครับมันจะมีเขียนว่า ลดทำลายนะครับก็คือเราหลบหลีกได้นั่นเองเนาะ หลบหลีกได้หรือว่า น่าจะใช่นะ เนี่ยลดทำลายคือเราหลบหลีกนะเป็น skill passive เนาะ อ๋อไม่ลดทำลายก็คือเป็น skill ที่ ถ้าหลบหลีกก็คือมันเขียนหลบหลีกนะครับส่วนลดทำลายก็คือ เป็น skill ที่ทำให้เราลดพลังโจมตีนะถ้าเป็น skill 2นะดูแล โอเค โหติดคี โอ้โหตะกี้ติดคีไป 6,000 กว่า ulti ครับ บึ้มเข้าไปครับโอ้โหทั้งทีมนะจุกๆนะครับจุกนะบอกเลย ก็ถือว่า ผมก็ยังเล่นอยู่แล้วตัวนี้เนาะแต่หลายๆคนก็อาจจะ ไม่น่าจะเล่นกันแล้วแหละเพราะว่าตัวมันเก่าแล้วเนาะ skill ก็ธรรมดาเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมคิดว่าก็กลางๆเนาะเพราะว่าผมก็ปั้นมาเยอะแล้วไงมันเลยแรง ก็เป็น skill damage นะ skill แรกส่วน skill 2ก็ สร้าง damage เนาะแล้วก็ทำให้ตัวฝั่งเราตัวเองเนี่ยลด ความเสียหายลงด้วยเนาะลดได้เยอะพอสมควรเนาะส่วน skill ที่3ก็สร้าง damage แล้วก็ลบ buff ด้วยเนาะก็คือโอ้โห ดีมากๆนะเนี่ย คือมันส่วนใหญ่มันจะเป็น skill แบบว่าช่วยเหลือหมู่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย skill ที่4ก็เพิ่มลูกให้เพื่อนในทีมเนาะก็ถือว่าเจ้าตัวนี้ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามาเยอะก็แนะนำว่าตัวใหม่ๆนะครับก็จะดีกว่าเนาะแต่อาจจะปั้นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะใช้พวกฟักทองหรือว่าลูกอมนะครับในการแลกเนาะก็จะปั้นยากกว่าตัวธรรมดา พอสมควรเลยเนาะ ถ้าใครแบบว่าเป็นสายฟรีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะงั้นสำหรับคลิปนี้ผมว่า สำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ Discord กลุ่ม Discord ของผมใต้คลิปนะครับก็ สามารถเข้ามาจอย Discord การพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้หาเพื่อนเล่นเกมได้นะครับแล้วก็สำหรับเกมในคอมนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับมีเกมแนะนำให้ผมเล่นหรืออยากเล่นกับผมในการทำคลิปเนาะผมก็ ยินดีที่จะไปเล่นด้วยเนาะทำคลิปด้วยเนาะเพราะว่าผมก็กำลังหาเพื่อนเล่นอยู่นั่นเองนะครับผมหาเพื่อนเล่นเกมอยู่เนาะ โอเคนะงั้นสำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับงั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย